สวัสดีครับ น้องๆ และเพื่อนๆที่กำลังหางานกันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้ว วันนี้นะครับผมมาเจอกับโรงงานที่สวัสดิการดีแล้วก็น้องๆเพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับ เป็นบริษัทเสริมสุขนะครับ ผมมาเจอป้ายมีตำแหน่งรับสมัครงานจำนวนหลายตำแหน่งเลยนะ เดี๋ยวถ่ายดูว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ มาดูตำแหน่งแรกเลยนะ ประกาศรับสมัครงานบริษัทเสริมสุขนะครับ รับสมัครพนักงานทั่วไปประจำสายการผลิตเพศชายม สาม ขึ้นไปนะครับ พนักงานคลังสินค้าโรงงานเพศชาย ปวส ขึ้นไป เจ้าหน้าที่คลังวัตถุดิบเพศชายหรือหญิง ปริญญาตรีนะครับ ขึ้นไปนะครับ สามารถกรอกใบสมัครได้ที่ป้อมรปภบริษัทเสริมสุข โรงงานชลบุรีนะครับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้เฟสที่สาม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า หก สาม นะครับ ก็จะมีการรับสมัครงานบริษัทเสริมสุขนะครับ พนักงานขาย และก็ขับรถส่งสินค้านะครับ เพศชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป วุฒิม สาม มีใบขับขี่ชนิดที่สอง แล้วก็ที่สองก็เป็นพนักงานติดรถนะครับ คุณสมบัติเพศชายอายุ สิบแปด ปีถึง สี่สิบ ปี วุฒิป หก ขึ้นไป ทดลองงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน ผ่านงานจะมีการบรรจุนะครับ ก็จะได้เป็นรายเดือนบวกค่าคอมมิชชั่น บวกเบี้ยขยันนะครับ สวัสดิการก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เครื่องแบบประกันชีวิตโบนัส เบี้ยขยัน รายเดือนรายปี ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเดียวกันนี่ แล้วก็นะครับจะมีพนักงานขับโฟล์คลิฟต์นะครับ พนักงานยกลังธุรการนะครับ คุณสมบัติม สาม ผ่านการเกณฑ์ทหาร ก็ติดต่อตามเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่เฟสสามนะครับ เฟสที่สาม อมตะซิตี้นะครับ ชลบุรี หรือที่ทุกคนคุ้นหูในซอยแป๊บซี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นคาโอ ทางนู้นจะเป็นคาโอนะครับ แล้วก็มาทางนี้นะ ก็สามารถมาสมัครงานได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฮีโร่ก็ขอตัวก่อนนะครับ ลมแรงมากเลย ขอให้ทุกคนนะครับได้งานจากคลิปของฮีโร่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ